สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับวันนี้พาทุกคนมาดูกับYANMARนะครับ YM351A นะครับนี่นะ ลงผาน6นะครับ ลงไถพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่นะ
อ๋อ ติดกา
YANMARนะครับพามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับดูYANMARนะครับ YM351A นะ นี่นะ ไปนะครับ น่าจะลงปลูกมันนะฮะ ใส่ไว้ก่อน โอ้แรงอยู่ฮะคันนี้ ไปริ้วเลยนะ นู่นนะครับYANMARนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่นี่ที่เห็นอยู่น่าจะมีอยู่ประมาณสัก2 คันมาYANMARที่เห็นอยู่นะ2 คัน แรงใช้ได้เลยนะครับYANMARเสียงเครื่องนิ่มมากนะ อ๋อ ฟังเสียงเครื่องนะครับนิ่มมากนะ มาริ้วเลยนะครับYANMAR อ๋อ ติดผาน6นะครับ ไถแปร ก็น่าจะปลูกมันสำปะหลังอีกรอบนึงครับแปลงนี้ นี่นะโอ้ไม่มีเหยียบเบรกนะหมุนมาเลย แล้วก็ต่อเลยครับ โอ้ ได้อยู่ฮะ ไม่มีพักรอบนะครับตอนเลี้ยว มาเลยนะครับแล้วก็ไปต่อนะดูนะ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับคันนี้YANMARนะ ไปแล้วนะครับ ก็ถ่ายไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมายกล่องนะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับแปลงนี้ เนื้อที่ก็ เยอะใช้ได้นะฮะ ช่วงนี้ก็เตรียม ลงปลูกนั่นปลูกนี่กันเยอะเลยนะครับ ระหว่างที่ รอฝนไปด้วยนะครับร้อนมากนะครับทุกวันนี้อากาศ เกษตรกรอย่างเราๆ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ในการทำเกษตรนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับรถนะครับ มา ให้ทุกคนนะครับ ได้ชมบรรยากาศ แล้วก็การทำงาน ของรถด้วยนะครับ แต่ละรถแต่ละยี่ห้อ เนี่ยมาริ้วเลยนะ ดูความแรงฮะ ไปนิ่มๆนะ เสียงเครื่องนิ่มมาก ดูนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูตอนเลี้ยวนะ นี่ฮะ ไม่มีนะ ที่จะเหยียบถอยหลังเดินหน้านะครับเลี้ยวมาเลยครับ แล้วก็ใส่ต่อเลยครับ ไปต่อฮะ แบบนี้นะไถไวนะครับ ไม่นานนะครับแป๊บเดียว เสร็จไวนะแบบนี้ ดูนะไปริ้วเลยครับ โอ้ ได้อยู่ครับ มาแล้วครับ แต่ชอบเสียงนะฮะเสียงแบบ นิ่มๆนะเสียงแบบแน่นดีนะครับยันม่านะครับ มาริ้วเลยนะครับมาแบบโอ้ เสียงแบบ ไม่นานนะครับแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้ว เมื่อกี้ไปเจอนะไปเติมน้ำมันมา นี่นะ ได้อยู่นะยันม่า YM351A นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับดูยันม่านะฮะ ไถที่ ติดผาน6นะครับ ฟังเสียงนะครับนิ่มมากนะครับเสียงเครื่อง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ